สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมาเล่า culture shock สิ่งที่เจอในญี่ปุ่นนะคะ หลังจากได้มาอยู่ญี่ปุ่นสักพักหนึ่งแล้ว คือไม่ได้อยู่แบบถาวรนะคะ ตอนนี้มาในวีซ่าเยี่ยมญาติ เก้าสิบ วันเนาะ แล้วก็มามาอยู่กับแฟน <laughs> หลังจากคบกับแฟนคนญี่ปุ่นเนี่ย เรามี culture shock อะไรบ้างที่เจอเกี่ยวกับคนญี่ปุ่น เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตอนกำลังทำเกี๊ยวอยู่ว่าโอ้ทำเกี๊ยวไปด้วยแล้วมาเล่าเรื่องไปด้วยก็ดีนะ ให้ให้ให้ดู ห่อเกี๊ยวนะคะ สวยงาม เอ้ย ก็เดี๋ยวจะทำอาหารตอนนี้เริ่มเย็นแล้วเนาะเดี๋ยวก็ทำอาหารเตรียมตัวรอรับคุณแฟนมามาค่ะมี culture shock อะไรบ้างที่เราเจอในญี่ปุ่นนะเรื่องแรกเรื่องการกินก่อนเลยเพราะตอนนี้ทำอาหารอยู่นะคะ การกินของคนญี่ปุ่นมีสองสองเรื่องหรือเปล่าที่เราช็อกอ่ะก็เรื่องแรกการกินของคนญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นกินเค็มมากเค็มแล้วเนาะแต่ว่าคนญี่ปุ่นกินเค็มยิ่งกว่า กินเค็มชนิดที่ว่าแบบกินแบบนี้จะไม่เป็นไตหรอ อย่างเวลาเราไปร้านอาหารเนาะร้านที่แบบเอ่อร้านราเมงหรือร้านอื่นๆเงี้ยคืออาหารทุกอย่างมีรสชาติเค็มหมดเลยอะ <laughs> แล้วเป็นเค็มระดับที่ความเค็มของราเมงโตเกียวอะยังว่าเค็มแล้วนะแต่พอไปโอซาก้าไปเกียวโตราเมงโคตรเค็ม <laughs> กินไม่หมดอะมันจะเป็นไตอะแฟนเรากินเค็มใช่ไหมแต่เกลียดน้ำปลาสุดๆแต่แฟนบอกว่าน้ำปลามันเหม็นเนาะอันนี้คือชาวต่างชาตินะเขาก็จะไม่ชอบกินน้ำปลานะคะ ไม่ได้ say no <laughs> I don't like แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นกันทุกคนนะ แต่แฟนเราเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆแต่ซาซิมิก็ไม่ค่อยกิน เพราะว่าเหม็นคาวปลาปลาต้มก็ไม่กิน กินได้แค่ปลาทอด อันนี้เรื่องมากเฉพาะคนแล้วแหละ ไม่ได้เกี่ยวกับคนญี่ปุ่น บอกว่าบ้านหลังนี้แบนน้ำปลานะจะห้ามเอาน้ำปลาเข้าบ้าน คนญี่ปุ่นไม่ค่อยกินเผ็ดเนาะ แต่ว่าดันกินวาซาบิเผ็ดๆได้ กินขิงเผ็ดๆได้ กินแบบอาอาหารเผ็ดที่มันเป็นเผ็ดธรรมชาติอะแต่พริกก็ธรรมชาติปะ คือพริกญี่ปุ่นไม่เผ็ดเลยอะทุกคน อันนี้คือพริกแบบญี่ปุ่นนะคะ คือเห็นมันก็คล้ายๆพริกป่นบ้านเรา แต่ว่ารสชาติไม่เผ็ด อย่างคนญี่ปุ่นบางคนถ้าไม่กินเผ็ดเลยก็คือบางทีพริกไทยก็ยากนะ แต่อย่างของเราเด็กน้อยอย่างเงี้ยก็กินพริกไทยได้เนาะ เรื่องแรกคือเรื่องรสชาติ เรื่องที่สองอะค่ะ เขาจะชองเรื่องอาหาร เรื่องที่สองก็คือ คนญี่ปุ่นกินข้าวแบบเกลี้ยง เกลี้ยงเลย อันนี้คนไทยหลายๆคนก็ทำเนาะ คือการกินข้าวหมดจานมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ การกินข้าวให้หมด แต่ว่าของแฟนเรานี่คือสุดยอด จริงๆ เป็นหลายๆ คนไม่ได้เป็นแค่แฟนเรานะ ตอนแรกนะคะที่ไปกินข้าวด้วยกัน เราก็กินข้าวปกติเราคนไทยนะ กินกินเสร็จเราคิดว่าหมดแล้ว มันก็จะมีเศษผักเศษอะไรติดนิดหน่อย มีข้าวเหลือสองสามเม็ด ก็ถือว่าหมดแล้วสำหรับเราใช่ แต่แฟนกินหมดชนิดที่ว่าแบบไม่มีเศษอาหารเหลืออยู่เลย จนเหมือนเลียจานเลยอะแบบนั้นเลย เวลามันมีข้าวเขาก็จะโกยๆให้มาติดกัน ข้าวก็จะหมดถ้วยแบบสะอาดเกลี้ยง เวลาล้างก็จะไม่มีเศษอาหารเลยนะคะ ตอนเจอครั้งแรกกินด้วยกันที่ร้านอาหารแฟนก็ชี้ๆบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินแบบคนไทย เนี่ยเนี่ยกินแบบคนญี่ปุ่น นี่เรากินข้าวไม่หมดเหรอ เรากินข้าวหมดนะ แต่พอมาเห็นของแฟน ไอ้ที่เรากินแบบมีเศษข้าวเหลือติดขอบบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย คือเรียกว่ากินไม่หมดสำหรับคนญี่ปุ่นนะคะ ต้องกินเลียจานถึงจะเรียกว่าหมด ยังไม่พอไม่ได้เป็นแค่กับข้าวที่ในจานหรือว่าเวลาไปกินร้านอาหาร อย่างตอนนี้มาอยู่ด้วยกันที่บ้านเนาะ เวลาหุงข้าวใช่ไหมคะ เราใช้ทัพพีตักข้าว มันก็จะมีเศษข้าวติดทัพพีนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะ อันนี้เรื่องปกติเราเข้าใจได้ เราก็ตักตักไปคนไทยก็จะใช้ถ้วยใส่น้ำเอามาลองทัพพีเนาะ แต่ว่าของแฟนฉันจะเอาตะเกียบเดินมา คีบคีบเม็ดข้าวที่ติดทัพพีอะ ทัพพีแบบทัพพีตักข้าวอะ มาคีบคีบกินให้หมด ในหม้อข้าวก็ต้องไม่ให้เหลือข้าวสักเม็ดเวลาตักข้าวนะคะ การกินหมดของคนญี่ปุ่นคือหม้อข้าวก็ต้องไม่มีข้าวเหลือสักเม็ด ข้าวจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ culture shock เรื่องอาหารนะคะ สำหรับเรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นเนาะ อย่างที่เพิ่งเจอมาล่าสุดเนี่ย อันนี้ก็คือตอนที่ไปบ้านพ่อแม่ของคุณแฟนนะคะ ตอนที่ไปบ้านของพ่อแม่คุณแฟนคือคุณแฟนเขาตอนนั้นทำงานต่างจังหวัด แล้วเราอยู่บ้าน เอ่อ วันนั้นเขากลับมาเสาร์อาทิตย์ แล้วก็บอกว่าอาทิตย์หน้าเราไปบ้านพ่อแม่ผมกันไหม อ่ะ เราก็ได้ไป แต่ว่าผมไม่อยู่คุณขึ้นรถไฟชินคันเซ็นไปได้ไหม ขึ้นเองได้ไหม ไหวไหม ฉันก็แบบ อืม ก็ได้นะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร คิดว่าน่าจะทำได้ ก็สู้ๆเอา พอถึงเวลาไปจริงก็เลยแยกกันไปนะคะ แฟนขับรถจากที่ทำงานไปเจอกันที่เมืองเซนได ส่วนเรานั่งชินคันเซ็นไปที่เซนไดนะคะ ไปสองทางแยก แต่ว่าอีนี่ก็คือมั่น มั่นใจในตัวเองเยอะเกินไป คิดว่าตัวเองทำได้ แต่จริงๆมันก็ยากอยู่นะ คนญี่ปุ่นหลายๆคนก็พูดที่บ้านก็ชมว่าฉันเก่งที่ฉันสามารถมาถึงนี่ได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าที่จริงแล้วฉันผ่านความยากลำบากมาเยอะมาก เดี๋ยวจะทำคลิปแยก เล่าเรื่องการเดินทางไปเซนไดของฉัน ของเรานะคะ คือตอนที่ระหว่างทางอะมันก็งงเนาะ เพราะว่าทุกคนรู้ใช่ไหมว่าสถานีรถไฟสายรถไฟญี่ปุ่นมันสปาสเปซมาก มันเยอะขนาดเลยอะมันมี เจ อาร์ มีชินคันเซ็น เจ อาร์ มีแบบเยอะมากๆ ซึ่งสถานีรถไฟญี่ปุ่นมันยาก <laughs> อ่ะก็ต้องสู้คนเดียวเนาะ เพราะไปคนเดียวไง ก็เลยใช้วิธีถามเอานะคะ อะไรไม่รู้ก็ต้องถาม เราเป็นคนแบบ เป็นคนขี้อาย แต่ว่าถ้าต้องการที่จะรู้อะไรสามารถถามได้ ก็อันนี้เป็น culture shock ตอนที่เราไปถามคนญี่ปุ่น ตอนนั้นตอนที่เราไปถึงเซนไดแล้วเราจะต้องต่อสายรถไฟเพื่อไปยังเมืองของแฟนอีกทีนึงมาถึงแล้ว อีฉันก็แบบเฮ้ยมันมีหลายสี มีสีเขียว สีเทา สีฟ้า สีแบบหลายสีมากๆเลย มันจะใช่สายนี้หรอ ของฉันต้องขึ้นสีเขียว คันที่มาก็เป็นสีเขียวนะคะ แต่เราเห็นผู้ชายคนนี้ยืนรอ เราก็เลยแบบถ้าเขารอแปลว่าไม่ใช่คันนี้ แปลว่ามีหลายคันหรือเปล่า ซึ่งขึ้นในรางเดียวกันเงี้ย คิดว่าจะเดินเข้าไปถาม เพราะเห็นเขายืนรออยู่ ก็เดินเข้าไป เออ すみません私は日本人じゃないあのอ่ะ เมื่อกี้แปลให้ก่อน ขออนุญาตนะคะ ฉันไม่ใช่คนญี่ปุ่น ก็คือกำลังจะถามอะว่าทางไปนั่นนี่ไปยังไง ปรากฏว่าคุณผู้ชายคนนั้นทำหน้าแบบกลัวฉันมากแบบ แบบกลัวคือ ฮะ คือฉันน่ากลัวตรงไหนฉันน่ากลัวหรอตอนนั้นก็เลยคิดว่าเออไม่ได้ละเขาเขาดูกลัวเนาะเราก็แบบอ่ะすみませんก็รีบเพ่นถามไม่ได้วะทำไงดีแล้วแต่รถไฟก็ต้องขึ้นสายนี้ฟิว ไปแล้วจ้ะ <laughs> รถไฟไปแล้วจ้ะ <laughs> ดิฉันก็ยังยืนอึ้งอยู่ผู้ชายคนนั้นก็รออยู่ฉันก็แบบชิบหายละทำไงดีถามใครดีอ่ะทีนี้ก็เลยรอสักพักหนึ่งนะคะมีผู้หญิงญี่ปุ่นเดินมาแบบใส่ชุดทำงานใส่ส้นสูงฉันก็เลยเดินเข้าไปถามคราวนี้ตอบจ้ะก็เลยสงสัยเฮ้ยทำไมเขาเป็นอย่างนั้นนะพอมันได้มาเจอแฟนนะคะก็เลยเล่าให้แฟนฟังแฟนก็ถามเออเป็นไงบ้างการเดินทางสะดวกสบายยังไงบ้างไหมแบบมีปัญหาอะไรไหมเราก็เล่าให้ฟังว่าอืมโอเคนะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าตอนที่ไปถามผู้ชายคนหนึ่งคนญี่ปุ่นเขาก็ทำท่าแบบกลัวเรามากเลยเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดแฟนเล่าให้ฟังว่าวัฒนธรรมคนญี่ปุ่นนะคะถ้าสมมติเป็นผู้ชายไปถามผู้หญิงไม่ได้ผู้หญิงไปถามผู้ชายไม่ได้คือห้ามถามเพศตรงข้ามอย่างเราเป็นนักท่องเที่ยวเงี้ยให้ไปถามคนเพศเดียวกันนะคะเพราะว่าถ้าผู้ชายแล้วแบบมีผู้หญิงเงี้ยมาเข้ามาทักก็จะรู้สึกว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็จะกลัวผู้หญิงถ้ามีผู้ชายเข้ามาทักก็จะรู้สึกกังวลไงอืมเพราะว่ามันอันตรายคนญี่ปุ่นก็จะคิดแบบนี้แล้วยิ่งแบบแฟนบอกว่าแฟนชอบบอกว่าเราอ่ะเหมือนคนญี่ปุ่นบางครั้งเวลาเราทำตัวแบบโก๊ะเหมือนคนต่างชาติอะคนญี่ปุ่นเขาไม่รู้เขาก็นึกว่าเป็นคนญี่ปุ่นเขาก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมอินนี่ทำแบบนี้ <laughs> คือจริงๆเราเป็นต่างชาติไงเราไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่นคนไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือแฟนก็บอกว่าไม่ได้เวลาเราไปแบบถามอะไรเงี้ยเราต้องถามคนที่แบบเป็นเพศเดียวกันผู้หญิงถามผู้หญิงได้ผู้ชายถามผู้ชายได้อันนี้เป็น culture shock มากคือเราคนไทยเวลาเราอยู่ไทยเราสงสัยอะไรเราก็ถามทุกคนอะเนาะคือแบบเออใครยืนอยู่ตรงนั้นเป็นป้าเป็นลุงเป็นอะไรเราก็เข้าไปถามไม่ได้นะจ๊ะในญี่ปุ่นไม่ได้เป็นสีกาห้ามแตะต้องพระสงฆ์ <laughs> นะคะต่อไปเป็น culture shock สำหรับญี่ปุ่นเรื่องแรกๆที่เราเจอนะคะคือถ้าเรามาเที่ยวอ่ะมันเป็นประเทศที่สดชื่นโอ้ยนั่นนี่มีอะไรเยอะแยะสวยงามแต่พอเรามาอยู่จริงๆอ่ะเราจะพบว่าเป็นประเทศที่โคตรเงียบเลยอ่ะทุกคนเวลาเดินไปไหนมาไหนก็จะรู้สึกว่า มันเงียบมากเสียงไม่มีไม่มีเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่มีเสียงบีบแตรรถไม่มีเสียงอะไรเลยคืออยู่บ้านก็ต้องเงียบอยู่ทุกที่คือทุกคนเงียบ เงียบหมดไม่ค่อยมีใครพูดคุยกันเวลาไปตามถนนหรืออะไรก็จะเสียงรถผ่านจะคือเสียงแบบฟิวฟิวฟิวอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดด้วยไหมนะคือมันไม่ใช่เมืองหลวงที่มันอึกกระทึกครึกโครมเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ชิซูโอกะนะคะชุมชนที่เขตอยู่อาศัยเงียบมากเงียบจริงๆไม่มีเสียงอะไรแต่ถามว่าเวลาไปซูเปอร์หรือไปแบบไปซื้อของไปช้อปปิ้งเนี่ยมีนะที่แบบคนญี่ปุ่นอยู่ดีๆไม่รู้จักเข้ามาทักเนี่ยหรือบางทีชวนคุยคุณป้าคุณยายเงี้ยชอบชวนคุยเขาอาจจะเหงาเรายืนดูเสื้ออยู่ที่ยูนิโคคุณป้ามาบอกว่าโอ้เสื้อตัวนี้แพงเนาะเป็นคนพูดญี่ปุ่นนะเราก็โซเดสเน่อย่างงี้แต่จริงๆคือไม่ได้รู้จักกันแบบนี้ก็มีนะคะคนที่ friendly ก็มีแต่ว่าส่วนมากจะเงียบนะคะอยู่แบบอยู่ใครอยู่มันไม่ได้มายุ่งกันอันนี้คือคนญี่ปุ่นไม่ได้เป็นทุกเมืองมั้งแต่ว่าเมืองที่เราอยู่ก็คือชิมิสุชิซุโอกะนะคะที่นี่เอ่อทุกเวลาตอนเที่ยงกับตอนเย็นอะเที่ยงคือสิบสองนาฬิกาก็คือเที่ยงเนาะแล้วก็ตอนเย็นคือห้าโมงเย็นสิบเจ็ดนาฬิกามันจะมีเสียงตึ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 งเงี้ยของแบบ ของเมืองอะดังขึ้นมานะเออเป็นสัญญาณเตือนว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว อย่างห้าโมงถ้ามีเสียงขึ้นเด็กๆก็จะรีบกลับบ้าน เออดีนะเขามีแบบสัญญาณด้วยแล้วมันน่ารักมากได้ยินทุกวันเลย อย่างตอนเที่ยงก็จะมีสัญญาณเตือนรอบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนเช้ามีด้วยไหม เอ้ยแต่พูดถึงอันนี้ขอแทรกหน่อย Culture shock ที่ญี่ปุ่นเรื่องแรกสุดจริงๆนะ ถ้าเรื่องนี้ควรจะพูดเรื่องแรกแต่ว่าลืม คือญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สว่างมาก ในขณะที่เสียงเงียบแต่เป็นประเทศที่สว่างมากๆเลยอะเป็นดินแดนอาทิตย์อุทัยของแท้เลยนะคะ ตื่นมาตีห้า ถ้าคนที่ไม่ชอบแสงสว่างอย่าเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ เพราะว่าแค่ตีห้าญี่ปุ่นก็สว่างละ สว่างแบบแสบตา ท้องฟ้าสว่างเป็นสีขาวหมดเลยทุกที่คือสว่าง มันร้อน มันร้อน หน้าร้อนร้อนนะคะ ร้อนมากๆ หน้าร้อนร้อนกว่าประเทศไทย ตอนนี้เริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงละ ก็ดีขึ้น แต่ว่าเรื่องความสว่าง สว่างมาก ตีห้าก็สว่างแล้ว ยิ่งหน้าแบบฤดูใบไม้ผลิอะไรเงี้ย ก็ยังสว่าง คือสว่างทุกหน้า ไม่แน่ใจว่าถ้าหิมะตกจะสว่างด้วยไหม นี่ยังไม่เคยเห็นหิมะนะ ช็อกมากจริงๆเรื่องสว่าง สว่าง ไม่พอสว่างเร็วด้วย แล้วก็มืด มืดปกตินะคะ พระอาทิตย์ตกดินปกติ แต่พระอาทิตย์ขึ้นเร็วมาก เป็นประเทศที่พระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากๆนะคะ เขาจะช็อกเรื่องเสียงมาต่อกัน ก็อย่างที่เล่าไปนะคะ เป็นประเทศที่ เงียบมาก เงียบสงัด เงียบจนถึงเรียกได้ว่ารู้สึกเหงาเลยก็ได้ พอมาอยู่นานๆมันเหงาอะ ความเราเป็นคนไทยเนาะ แม้แต่คนไทยที่เงียบหรือคนไทยที่เป็น introvert ก็ยังไม่เท่ากับคนญี่ปุ่นที่เป็น introvert นะคะ จนเหงาจนรู้สึกว่าอยากได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง การได้ยินเสียงเพลงหรือได้ยินอะไรอย่างอื่น มันทำให้รู้สึกจิตใจว่าโอ้มันมีอะไร การที่มีอะไรที่มันแตกต่างมันทำให้จิตใจมันกระชุ่มกระชวยเนาะ อันนี้คือความรู้สึกเรานะ อืม ญี่ปุ่นมันเงียบขนาดนั้นเลยแหละ ใครที่มาเที่ยวอาจจะไม่เข้าใจนะว่า เออ มันมีความสนุกเกิดขึ้นอยู่ แต่ถ้าได้มาอยู่เราจะรู้สึกว่ามันเหงา เงียบจนเหงานะ ต่อไปนะคะ เขาจะช็อกเรื่องการดำรงชีวิต อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเนาะ เรื่องการดำรงชีวิตในญี่ปุ่น สำหรับนักท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้ concern เรื่องนี้ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะพอสังเกตได้แล้วแหละ แค่มาเที่ยวก็น่าจะเห็นได้แล้วว่าคนญี่ปุ่นแยกขยะนะ คนไทยแยกขยะอย่างมากสุดเราก็แยกแค่ขวดน้ำกับขยะเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วทุกบ้านแทบไม่แยกขยะเลยคนไทยทิ้งรวมๆกัน แต่คนญี่ปุ่นแยกทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างจริงๆอะทุกคนเห็นนี่ไหม อันนี้คือกล่องลัง กล่องลังเวลาแบบมีพัสดุมาส่ง จะต้องตัดแล้วก็พับ แล้วก็ซ้อนกันแบบเนี้ยรวมกันไว้ เพื่อเอาไปทิ้งอีกที่หนึ่งอ่าสำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่ไปคอนโดเนาะ คือพอมันเป็นคอนโดมันก็จะมีวันทิ้งขยะอยู่ ทิ้งขยะทุกวันไม่ได้นะคะ มีวันทิ้งขยะเฉพาะ และถ้าไม่ใช่วันทิ้งขยะก็ไม่สามารถทิ้งได้ อย่างของเรานะคะต้องทิ้งวันพุธกับวันเสาร์ ซึ่งหมายความว่าถ้าทิ้งวันพุธก็คือวันอังคารตอนเย็น เขาก็จะเปิดตู้ทิ้งขยะให้ทิ้งขยะได้ และจะปิดวันพุธตอนเช้าอ่ะต้องทิ้งให้ทันวันอังคารเย็นกับพุธเช้า พุธเช้าคือไม่เกินแปดโมงอะไรประมาณ ถ้าไม่ทันก็ต้องเก็บขยะไว้ในบ้านเพื่อเอาไปทิ้งสัปดาห์ถัดไป มันต้องแยกทุกชิ้นด้วย ตอนแรกแยกกล่องลัง เศษอาหารเราเราทิ้งได้ อันนี้คือขยะที่สามารถเผาได้ แต่ว่าอย่างขวดขวดที่เป็นขวดน้ำค่ะเขาเรียกว่าขวดเพชรขวด พี อี ที เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู นี่เป็นขวดเพชรนะคะ มันจะเขียนแบบนี้ ก็คือ พี อี ที เนาะ เพชร เป็นขวดน้ำดื่มที่เราเอ่อเอาไว้ดื่มน้ำด้านในเป็นน้ำสำหรับดื่มกินนะคะ ขวดแบบนี้สามารถรีไซเคิลได้ วิธีการทิ้งขยะเนาะ ก่อนอื่นคนไทยทิ้งทิ้งขวดยังไงคะ ก็คืออย่างมากก็แค่อากินดื่มหมดก็คือทิ้ง แต่ว่าคนญี่ปุ่นนะคะ จะต้องแยกฝา แยกฝากับขวดแยกกัน ฝาทิ้งอีกที่หนึ่ง ขวดทิ้งอีกที่หนึ่ง ยังไม่พอ เห็นซีลตรงนี้ไหม แกะซีลออกจ้ะ นี่ ลอกซีลออกด้วยนะคะ ลอกซีลออก ดื่มน้ำให้หมด แยกฝา แล้วก็ลอกซีลออก ซีลทิ้งเป็นขยะเผาได้ ส่วนขวดเพชรก็ทิ้งในถังทิ้งขวดเพชร ซึ่งคอนโดไม่มีถังทิ้งขวดเพชรนะคะ จะต้องไปทิ้งที่ห้าง ห้างก็จะมีจุดที่รับทิ้งขยะอยู่ ก็จะเป็นพวกขยะขวดก็จะแยกกันเป็นขวดแก้ว อันนี้ขวดเพชร ก็คือขวดแบบขวดพลาสติกขวดน้ำดื่ม แล้วก็มีขวดที่เป็นกระป๋องกระป๋องเบียร์กับอะไรอย่างเงี้ย ก็ทิ้งแยก กล่องนมทุกคน กล่องนม กล่องนม กล่องน้ำผลไม้นะคะ มันจะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้เนาะ เห็นไหม เรา เราแกะกินตรงนี้ แต่ว่าวิธีการทิ้งนะคะ เราจะต้องตัดตรงนี้ชึบชึบชึบ แล้วก็กางออกมา จากนั้นก็ล้างทำความสะอาดทิ้งแยกอีก
แอบให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือการทิ้งขยะของคนญี่ปุ่นเนาะ กล่องแบบเนี้ยก็คือล้างตากให้แห้งแล้วก็ตัดไว้แบบนี้นะคะ นี่คือขวดเพชรเนี่ยเดี๋ยวเราแยกฝาแล้วใช่ไหม เราต้องแกะซีลตรงนี้ด้วยเขาจะมีมุมตรงนี้ให้เราแกะออก เราก็ต้องแกะออกนะจ๊ะ ยุ่งยากไหม แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะเรื่องการแยกขยะ
วิธีการทิ้งขยะของคนญี่ปุ่นมันเยอะมาก มันมีรายละเอียดเยอะมากกว่านี้อีกนะ อันนี้คือแบบคร่าวๆเล่าให้ฟังนะคะอะอย่างคนไทยเวลากินโยเกิร์ตกินขนมอะไรเราก็กินเสร็จเราก็ทิ้งเลยเนาะ มดแมลงมันก็จะมาตอม แต่คนญี่ปุ่นกินขนมกินโยเกิร์ตอะไรที่มันแบบเปื้อนเศษหรือถ้วยมาม่าอย่างเงี้ย ก็จะต้องเทน้ำทิ้ง ล้าง ล้างขยะจ้ะ ล้างถ้วยโยเกิร์ต ล้างถ้วยมาม่าให้สะอาดก่อน ตากให้แห้ง แล้วค่อยทิ้งนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีเนาะ เพราะมันจะไม่ทำให้มดแมลงเงี้ยเข้ามาตอมเศษขยะของเรา จะทำให้สะอาดด้วย เพราะว่าขยะเวลาทิ้งไม่สามารถวางไว้นอกบ้านได้ ข้างบ้านเขาจะเหม็นเนาะ เออ เราก็จะต้องเอาเก็บขยะไว้ในบ้าน ซึ่งการเก็บขยะไว้ในบ้าน เราก็ไม่อยากให้บ้านมีกลิ่นเหม็นเหมือนกัน วิธีการทิ้งขยะโดยการแยกขยะ แล้วก็ล้างขยะก่อนที่จะทิ้ง มันก็เลยทำให้บ้านสะอาดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีทิ้งขยะของคนญี่ปุ่นเนาะ แตกต่างจากคนไทยมากเลยคนไทยคือทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ คนญี่ปุ่นไม่มีถังขยะทั่วไป ไม่มีถังขยะสาธารณะนะคะ จะต้องเก็บขยะกลับมาทิ้งที่บ้าน <laughs> ทุกคนจัดการขยะตัวเอง มีขยะแค่ไหนก็คืออันนั้นเป็นขยะของตัวเองนะคะ หลังจากที่เล่าไปทั้งหมดนะคะ นี่ก็เป็น Culture Shock อี พี แรกที่เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เราเจอในญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างจากไทยนะ รู้สึกว่าอืม Culture shock มันคือสิ่งที่แตกต่างกันเนาะ เราแต่เราไม่ได้ตกใจขนาดนั้นบางเรื่องนะคะ บางเรื่องรู้อยู่แล้ว แต่บางเรื่องก็ช็อกจริงๆ <laughs> ก็ตกใจจริงๆอ่ะอย่างเรื่องการแยกขยะถือว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก แต่พอทำไปนานๆสักพักมันก็ชินขึ้นมาเองนะคะ การกิน ตอนแรกเราก็กินแบบคนไทยแล้วก็คือกินเหลือ แต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งเริ่มชินก็กินเหมือนเขาเนาะ กินให้หมดทุกเม็ดคือมันเป็นเรื่องที่ดี เวลาล้างจานก็ล้างง่ายไม่ค่อยมีเศษอาหารนะคะ เวลาทิ้งขยะก็ไม่มีกลิ่นด้วย เวลากินโยเกิร์ตกินมาม่าเสร็จอะไรเราก็ล้างตากให้แห้งก่อนแล้วก็ทิ้งนะคะ ขวดยาคูด้วยขวดน้ำด้วย ถ้าเป็นขวดน้ำหวานนี่ก็ล้างตากไว้ให้แห้งแล้วก็ค่อยทิ้งเหมือนกัน อันนี้คือพอทำไปสักพักมันก็จะชินเองเนาะ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยก็จะมองว่าโอ้ feel เหมือนปฏิบัติธรรม <laughs> มาแรกๆก็จะเหนื่อยนิดนึง ก็ส่วนมากเป็นเรื่องความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะ เรื่องคำสอน ความเป็นระเบียบของบ้านเมืองเขามันก็มีเยอะนะคะ เวลาเราได้มาเจออะไรก็ตามที่มันแตกต่าง เราก็รู้สึกว่าว้าวดี ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวไว้รอบหน้า ถ้าเจอ culture shock อะไร เออ คิดว่าอันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวจะจดไว้แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อใน อี พี หน้านะคะ วันเสาร์อาทิตย์นี้เราจะไปเอ่อตกปลากับแฟนเป็นครั้งแรกนะคะ คนญี่ปุ่นชอบตกปลาเนาะ แต่แฟนเราบ้ามาก บ้าการตกปลามาก อุปกรณ์ตกปลาเยอะมาก เดี๋ยวจะไปดูว่าการตกปลาของคนญี่ปุ่นเป็นไง แล้วก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายมาเผื่อเก็บมาฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มทำ YouTube ใหม่ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะ